วัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะนำเทคนิคการทำ Effects Motion Blur ให้กับฉากหลังที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ด้วยแอป lumafusion ของเรา แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำก็ฝากเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก กดติดตามช่อง 853 Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับสอนการใช้งานเบื้องต้นของแอป lumafusion ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งานนะครับหรือเพื่อนๆที่ใช้งานแอป lumafusion ในการตัดต่อเป็นประจำอยู่แล้ว และกำลังมองหาเทคนิคต่างๆ ในการใช้งานเพิ่มเติมก็สามารถติดตามช่องนี้ได้เช่นกันครับและถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการนำวิดีโอที่เราจะใช้นะครับลงมาไว้บนไทม์ไลน์คลิปนี้จะมี 2 ตัวอย่างที่จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ อันแรกนี้ผมก็จะใช้ตัว footage ของคลิปนี้เลย เสร็จแล้วก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง เข้ามาแล้วก็มาที่เมนู Color and Effects แล้วก็มาที่เมนูที่เป็นรูปหยดน้ำที่อยู่ด้านบนตรงนี้ มันจะมีตัว preset Effect ต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆเลือก preset ที่ชื่อ Motion 20 เมื่อเลือกแล้วก็จะมีเมนูรายละเอียดต่างๆ ของตัว Effects นี้โชว์ขึ้นมา เราก็สามารถปรับตรงแถบเมนูนี้ หรือจะมาปรับที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้ โดยแตะที่จุดสีเขียวแล้วหมุน จะเป็นการปรับองศาของ Effects และถ้ายืดขึ้น หรือดึงลงเนี่ยก็จะเป็นการปรับระดับการแสดงผลของ Effects ตรงนี้ก็ปรับเอาตามความต้องการได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ยืดขึ้นหรือดึงลง หมุนซ้ายหมุนขวา ก็ปรับเอาได้เลย ประมาณนี้แล้วกัน ปรับเสร็จแล้วยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เพื่อนๆ Copy ที่ layer นี้ครับ แตะปุ่มบวกตรงนี้นะครับ เพื่อ Copy จากนั้นก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งเหมือนเดิม แล้วก็มาลบตัว Motion ที่เราทำเอาไว้ออกไป วิธีลบก็แตะที่รูปถังขยะตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็มาที่แถบเมนู Frame and Fit ไปที่เมนู Cropping ครับ ที่อยู่ตรงแถบเมนูย่อยตรงนี้ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆ crop เฉพาะที่เป็นส่วนของศีรษะก่อนครับ ส่วนบริเวณที่เป็นลำตัว เราจะ crop ใน layer ถัดไป เพราะว่าถ้าเรา crop ทีเดียวใน layer นี้ ตรงพื้นที่ว่าง ตรงส่วนที่ไม่ใช่ศีรษะและลำตัวที่ไม่โดน crop เนี่ย มันจะไปบังวิดีโอที่ซ้อนอยู่ด้านหลังที่เราใส่ Effects Motion เอาไว้ crop เสร็จแล้วใช้เมนู Edge Softness ตรงนี้ ปรับให้ขอบดูนุ่ม ปรับให้พอดีนะครับ อย่าให้ความฟุ้งมันเกินเข้ามาที่ตัววัตถุมากเกินไป อย่างที่บอกนะครับว่าให้โฟกัสแค่ศีรษะก่อนในอันแรกนี้ เมื่อปรับจนได้ตามที่เราพอใจแล้วก็ออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลย ขั้นตอนต่อมาให้เพื่อนๆ Copy Layer ที่ 2 เหมือนเดิม กลับเข้าไปที่หน้าปรับแต่ง มาที่เมนู Cropping แล้วก็เลื่อน crop เฉพาะที่เป็นส่วนของลำตัว เลื่อน crop ผ่านใบหน้ามาได้เลยครับ แบบนี้ crop เฉพาะที่เป็นส่วนของลำตัว ส่วนความฟุ้งของขอบก็ใช้ค่าเดิมเลยก็ได้ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลย ในกรณีที่เรา Copy หลาย layer ให้เราแยกเสียงของ layer ที่ Copy ออกด้วย แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลย ปุ่มแยกเสียงก็คือปุ่มนี้ที่อยู่แถบเมนูด้านล่าง ที่ต้องแยกเสียงออกมาแล้วลบทิ้งก็เพราะว่าเสียงที่อยู่ในคลิปที่มันซ้อนทับกันถึง3 layer เนี่ย เมื่อฟังดูแล้วเนื้อเสียงมันจะไม่เคลียร์ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะนำเทคนิคการทำ Effect Motion Blur ให้กับฉาก ต่อมาก็จะพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างที่วิธีการทำนั้นแตกต่างกันเล็กน้อย ในกรณีที่วิดีโอมีความแตกต่างกัน เรามาดูกันครับว่าแตกต่างกันอย่างไร ก็เหมือนเดิมครับในขั้นตอนแรกก็ลากไฟล์ลงมาแล้วก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง มาที่เมนู Blur ที่อยู่ด้านบน แล้วก็ใส่ Motion 20 เข้าไปเหมือนเดิม ปรับองศาแล้วก็ระดับความชัดของ Effects กลับไปที่หน้า Timeline ครับ Copy Layer แล้วก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง ลบตัว Motion ทิ้งไป มาที่เมนู Frame and Fit แล้วก็มาที่เมนู Cropping อันดับแรกนี้เราจะ crop ส่วนที่เป็นฉากหลังก่อน crop ลงมาให้อยู่ตรงรอยต่อระหว่างพื้นที่เป็นหิมะกับต้นไม้แบบนี้นะครับ หรือเลื่อนคลิปของเราเนี่ยเพื่อดูภาพรวมทั้งหมดก่อน ว่ารอยต่อระหว่างต้นไม้กับพื้นที่เป็นหิมะเนี่ยมันมีตรงช่วงไหนบ้างที่ขยับเลื่อนไปจากตำแหน่งที่เรา crop อย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับที่เลยออกมานิดเดียว ก็ขยับ crop ลงมาให้อยู่ในแนวเดียวกันแบบนี้ เสร็จแล้วก็มาปรับความฟุ้งของตัววิดีโอที่เรา crop ที่เมนู Edge Softness เหมือนเดิม เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าจุดเชื่อมต่อระหว่างต้นไม้กับพื้นหิมะดูเชื่อมกันเนียนแบบนี้เลย ออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลยครับ Copy Layer เหมือนเดิม กลับเข้าไปที่หน้าปรับแต่ง ไปที่เมนู Cropping เหมือนเดิมนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆ crop ที่ตัวคนก่อน อันนี้เมื่อเราดึง crop ลงมาแบบนี้ก็จะเห็นพื้นหลังของ layer ที่เราทำไว้ ระวังจะสับสนเล็กน้อยนะครับตรงนี้ ให้เพื่อนๆโฟกัสที่ตัวคนก็พอครับ เนี่ยพอเราเลื่อน crop มาที่ตัวคน ผลของเอฟเฟกต์รอบๆด้านก็แสดงขึ้นมา สังเกตพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ยังดูชัดเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ ให้เรา crop ไปก่อน หรือเราจะมาปิดรูปดวงตาตรงนี้ เพื่อเป็นการปิดการมองเห็นของวิดีโอที่ซ้อนอยู่ข้างหลังก่อนก็ได้ จะได้ง่ายต่อการดูเวลาที่เรา crop ตัว Edge Softness ก็ปรับลดความฟุ้งลงมานิดนึงครับ ประมาณนี้ เมื่อปรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่วัตถุที่เรา crop เนี่ยมีการเคลื่อนไหว พอเคลื่อนไหวก็จะทำให้หลุดกรอบที่เรา crop เอาไว้ วิธีแก้ก็คือ ให้เราทำการกำหนดจุดด้วยการใช้เมนู Keyframe เลื่อนแถบเวลามาไว้ที่จุดเริ่มต้นก่อนนะครับ แล้วก็มาแตะที่ปุ่มบวก แล้วก็เลื่อนไปยังจุดที่วัตถุเคลื่อนออกจากกรอบที่ crop แล้วก็ปรับกรอบให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย เสร็จแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบ โดยที่ไม่ต้องแตะปุ่มบวกอีกเลย เพราะหลังจากที่ Keyframe จุดที่ 1 มาเนี่ย นั่นคือการที่เราอยู่ในโหมดของการใช้ Keyframe นั่นเองครับ เสร็จแล้วเปิดตาครับ แล้วลองดู จะสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณมุมเนี่ยยังดูไม่เนียนนะครับ ก็มาปรับที่ Edge Softness เพิ่มได้ ถ้าปรับแบบละเอียดหน่อยก็จะได้วิดีโอที่เนียนๆแบบนี้เลย โอเคได้แล้วครับ เหมือนเดิมนะครับ Copy Layer ขึ้นมาอีก1 Layer จากนั้นเราก็เข้าไปทำแบบเดียวกันเลย รอบนี้ก็ crop ที่ตัวน้องหมานะครับ ลบ keyframe ตรงนี้ทิ้งไปก่อน จะได้ไม่สับสน จากตรงนี้ไปก็ทำเหมือนเดิมกับที่เราทำกับคนเมื่อครู่นี้ เสร็จแล้วครับ เหลือขั้นตอนสุดท้าย สังเกตที่ขอบของวิดีโอนะครับ นี่คือผลจากการที่เราใช้ตัวเมนู Edge Softness สามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีง่ายๆ เข้ามาที่หน้าปรับแต่งครับ เราจะทำการเพิ่มขนาดของตัววิดีโอให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ให้ขอบที่มันฟุ้งเนี่ยจากการที่เราใช้เมนู Edge Softness พ้นกรอบออกไปเล็กน้อยประมาณนี้ เพื่อให้ขอบที่มันฟุ้งเนี่ยพ้นออกไปนะครับ จากนั้นก็เอาตัวเลขเดียวกันที่เราปรับ ไปใส่อีก3 layer ที่เหลือ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการทำ Effects Motion Blur ให้กับตัว Background ของเรานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ